วัดป่าปฐมชัย สถาปัตยกรรมล้านนา หนึ่งในวัดสวยเมืองนครปฐม บรรยากาศเงียบสงบ เป็นวัดสายกรรมฐานที่ยึดถือแนวทางปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน แบบหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2555 ตั้งอยู่ตำบลโพรงมะเดื่อ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดดเด่นด้วยอุโบสถไม้ สถาปัตยกรรมทรงล้านนา ที่หาชมได้ใกล้กรุงเทพ ขึ้นทางด่วน M81 ได้นะครับ วัดป่าปฐมชัย คือวิหารทรงล้านนา หรืออุโบสถไม้ได้แรงบันดาลใจมาจากวัดไร่หินหลวง จังหวัดลำปาง สถาปัตยกรรมที่วิจิตรงดงามทั้งด้านนอกและด้านใน เป็นที่ประดิษฐานพระประธาน พระพุทธโคตมะให้พวกเราเข้าไปกราบไหว้ขอพร
เจดีย์ปัญญาธโรนุสรณ์สถาน หรือเจดีย์สีทอง เจดีย์ทรงระฆังรูปแบบเฉพาะของล้านนา บนฐานเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดเล็ก รายล้อมองค์เจดีย์ส่วนบนยอดฉัตรเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและที่ใกล้ๆกันนั้นมีเจดีย์พระชัยมงคลศรีทวารวดี บรรจุทั้งพระบรมสารีริกธาตุและพระอัฐิธาตุรวมถึงรูปของพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
นอกจากนี้ภายในวัดยังมีลานธรรมจักรลานปฏิบัติธรรม หอพระแก้วมรกตสามฤดู และโบราณวัตถุศิลาจารึกสมัยทวารวดีตั้งอยู่เช่นกันครับ ถือเป็นวัดที่สามารถไปปฏิบัติธรรม และชมความงามของวัดป่าปฐมชัย ไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ ที่เที่ยวใกล้กรุงเทพเสน่ห์สถาปัตยกรรมล้านนา